สวัสดีครับพี่น้องครับ แห่งสวยแห่งคึกคักครับ โอ้โห เวียนกันเข้าเวียนกันออกครับ อันนี้ของหวาน ของหวานกับน้ำหวานครับ อันนี้ไอติมครับว่าไงครับ <laughs> นี่ยังไง
มีขนมจีน ฉ่ำๆเลย
อยู่ตั้งแต่
เดินตรงไปคุณครับตรงอย่างเดียว
อยู่ไอ้มองเดียวกับก๋วยเตี๋ยวต้มยำนะมันบอก
ครับซี่ซี่แก้วเออ
ฟังทั้งคุณครับก๋วยเตี๋ยวเออบะหมี่เกี๊ยวผมเป็นต้มยำครับ โอ้เจ้าของไปกินมาอยู่ก็ได้ อ่าน้ำลำไย โตโตโต กินแต่หน่วยลำไยก็อิ่มแล้ว โอ้เขากีก็ปั่นมาทัน กีมาทัน นะครับ ก๋วยเตี๋ยวกับนมเส้นอยู่ฟังพุ่นพี่น้อง อืมอันนี้ยังอีกนี่ อ๋อของหวานครับ กล้วยกล้วยปิ้ง กล้วยปิ้งกับ กีมันครับ กล้วยปิ้งราดน้ำผึ้ง กับกีมัน ก็จะแซ่บเท่าไหร่ แล้วลูกน้องเอาไปให้นะครับอันกล้วยปิ้งแซ่บครับ หอมหอม นี่ ซอย อ๋อ สมพอครับเพิ่นรู้ว่าเพิ่นสิต้องใช้พื้นที่น้อยหลายส่ำใด จั่งซี้นี่เองครับเหตุผลที่เพิ่นบ่ให้ตั้งร้าน นี่ครับเพิ่นมาเฮ็ดบุญเฮ็ดทานหลายหลายเนี่ย เพิ่นบ่มีหม้องอยู่ครับ เพิ่นบ่มีหม้องจอด เพราะว่าถนนในหมู่หมู่บ้านเราก็ ออกหลายแคบน้อยหนึ่งอยู่ครับถ้าจอดรถไว้ข้างนอกนี่ การจราจรนี่ติดขัดเลยครับก็ บ่เป็นหยังครับเอาตั้ง ช้านิดหน่อยก็บ่เป็นหยังครับ มื้อนี้เพราะว่า อากาศ โอเคครับเป็นใจครับเหมาะสำหรับงานบุญเลย บ่ฮ้อนบ่หยังครับ คนมายิ้มแย้มแจ่มใสโอ้ ครับม่วนม่วน แล้วจากอันนี้ก็ไปรอลำติเพิ่นว่ามี การลำอีก ลำแล้วแล้วแห่ออกแล้วจั่งจั่งให้เวทีตั้งได้นะขณะที่ใช้เวลาพอสมควรอยู่ครับ อ้ายแก้วตก ตักเพิ่นบ่มีหวงบ่มีนั่นเลยครับ คือจั่งแก้วน้ำหวานนะแก้วเดียวป๊าดถ้าไปขายมันแก้วสามสิบ แก้วสามสิบบาทพุ่นนะ แต่ว่าหน่วยบักลำไยก็ บักหลาย ทางพุ่นครับไปอยากกินนมจีนครับ กับ ก๋วยเตี๋ยว อันนั้นบะหมี่เกี๊ยว เดี๋ยวนี้ก็สิไปเอากล้วยปิ้งครับแซ่บๆ เอาเป็นหน่วยก็ได้ครับ บ่ต้องทุบต้องนั่น ได้ของกินพร้อมก็ได้ผู้เฒ่าก็อวยพรให้พร้อมครับ อันนี้โรงทานใหม่อีกครับ บ่ทันได้ตั้งเตาเลย นั่นครับ ก๋วยเตี๋ยว เตี๋ยวชุดนี้ใกล้แล้วแล้วครับน้ำเดือดแล้ว โอ้เห็นเด็กน้อยนักเรียนมาซอยบ่แม่น โรงทานคุณครูบ่น่ะหน้าตาแต่ละคนเพิ่น ก็บ่งบอกอยู่ครับหน้าที่รับราชการแล้ว กินข้าวแล้วก็มากินหวานครับมีไอติมอีก โอ้ซอยพร้อมครับคอนวอยเขา ใจดีครับผู้สาวยกมาได้ โอ้คึกคักเลยครับ รอบสายๆมาเนี่ย โอ้อยู่ใต้ศาลาเลยครับ กล้วยปิ้งเหรอวะแซ่บปะ น้ำลำไยเนาะเพิ่นแก้วใหญ่พุ่นเนาะ
โอ้ให้แค่ผมไงนะ
เปิดใหญ่โพดใหญ่เหลี่ยไปเบิ่งดู
นี่แหละผมเอามาปูน ปูนมาเนี่ยแหละผมเอามาผมให้ไปกินไปแล้ว
โบ
บ้านี่พี่โจแกเอามาแกไม่กินเนื้อแกเลยเอามาให้ผม
รถ โมเมนต์แล้วน่ะที่เอาแก้วน้อยๆกินทั่วถึงอันอันจุกใหญ่อ๋อเอออันซ้ำนั่นน่ะ
เออนะ เออทำเลยนะ มันทำได้หลายคนนะ
อันนี้ปาดเป็น
กินลูกเบิดล่ะ
มันก็เกินคนกินไปน้อยนึงถ้ากินเบิดอ่ะ
กินก็ไปยิ้มมันเลย
ให้กินเบิดกับบ่แม่นคน
ผมนั่งกินแต่เนื้อด้วยนะ
ว่าดักคอเตะไป
บ่แม่น
แต่ว่ามันคนเลย ห้ามกินเบิด
โอ้โหแต่ละอันแบบแบบ เปิด
อันนี้อยู่พุ่นพุ่นน่ะอยู่
ปาด
เออ
ขวาพุ่นน่ะ
เจ้าแย่เตะไล่ฟังบ่
ตั้งแต่สร้างเนี่ยมีอย่างเนี้ยดิ
เมื่อเช้านี้มี ข้าวต้ม
อ่า
ซองถ้วย
อ่า
กับไอ้ลูกชิ้นแก้วหนึงแก้วน้อยๆนี่
อ่า อ่า
แค่นั้นเองแล้วกับเนี่ยหัวตะมาได้เนี่ย
ไม่มา
เจ้าลองถามผู้อื่นเบิ่งดูนะ
ถามใคร
เนี่ยเอ๊ะเอ๊ะ
ผู้อื่น บ่แม่นเจ้าดอกบ่แม่นเจ้า
เอาบักเต้มาด้วยนะ
นี่นี่ขยะของเขาอ่ะอันนี้คือขยะของเขาแกงเขาทั้งเบิดแล้วก็อยู่ฟังพูดอีก
ของของบักเต้มาด้วยนะ
เออแล้วก็อยู่ฟังพี่อีก เนี่ย เอาใส่ละถุงขยะไปเอาหนีไปไหนแล้ว เอา เอาโมเมนต์เต็มแล้วเขาเอาไปแล้วบัดเนี่ย ครับผมโอ้บรรยากาศ ในคลิปนี้เดี๋ยวฝากไว้เท่านี้ก่อนครับพี่น้องครับขอบคุณครับสวัสดีครับ